สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn มันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนลัคนามิถุน สามารถฟังได้ในสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แค่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ที่จะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากการของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ จะมีโปรโมชั่นใหม่นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษนั่นเองเนาะวันสุดท้าย deadline ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกหก นี้นะครับ โอเค สามวันเท่านั้น เรามาดูนะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิด สิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงนะในดวงชะตาของคนราศีมิถุนและลัคนามิถุน เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นจุดกำเนิดนะครับ ตนุอยู่ทางทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือ ตามจริงมันเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เพราะว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะต้องหันกลับด้าน หมายความว่าด้านหลังจะต้องอิง อืม ให้เกร็ดนิดนึงนะครับใครจะวัดองศาของบ้านเนี่ยจะต้องทิศด้านหลัง หมายความว่าคุณต้องหันหลังให้กับทางทิศ เหนือ แล้วคุณต้องมองหน้าเข้าไปทางทิศใต้ คนเราจะมองข้างหน้าเสมอ ถูกไหมครับ อ่า ถ้าเราพูดแบบเนี้ย ถ้าเรามองปุ๊บเข้าไปเนี่ย คนไทยมองเนี่ย อ่า มิ อ่า มิถุนเป็นตะวันตก อ่า ตะวันตกเฉียงใต้ อ่า เฉียงเหนือนะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือ ผิดทันที เพราะคุณวัดองศาผิดนะครับ เราต้องหันหลังกลับนะครับ แล้วกลายเป็นตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะว่าราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่เป็นประเทศจีนตอนนี้ก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ ปีหน้า ปีหน้าแล้วนะครับ จะเปลี่ยนยุคใหม่เนี่ยเป็นยุคธาตุไฟเนี่ยจะเป็นทิศใต้แล้วครับ อืม ทิศใต้กับทิศเหนือเนี่ย มันจะตรงเสมอ มันจะไม่มีการปรับเปลี่ยน แต่ขวากับซ้ายเนี่ยตะวันตกตะวันออกเนี่ยมันจะสลับกัน พูดง่ายๆว่า เรามองหาหน้าทิศใต้ใช่ไหมครับ ซ้ายมือจะต้องเป็นตะวันออก ขวามือต้องเป็นตะวันตก อ่ะพูดง่าย อ่ะต้องจำหลักการนี้ จำแค่สองก็พอนะครับ ก็คือซ้ายมือต้องเป็นตะวัน ออกนะครับ ขวามือต้องเป็นตะวันตก อ่ะพูดง่ายนะครับ วิธีการวัดของทางฮวงจุ้ยจะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อไปนะครับ อ่า เรามาดูกันต่อ ซ้ายมังกรขวาเสือขาว ถูกไหมครับ อืม ประมาณนี้ ทีนี้ อืม ถูกไหม เอ่อ ขวามือ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูก่อน ทิศเหนือ ขวามือเป็นตะวัน ตกนะครับ ซ้ายมือเป็นตะวันออก โอเค อ่าอันนี้ตะวันตก ราศีตะวันตก อันนี้ราศีตะวันออก ก็ไง ตะวันออกเฉียงเหนือ อืม ถูกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้คือให้เกร็ดไปนิดนึงเนาะ เอาไปวัดองศาบ้านเวลา มีใครบอกเออ ให้ ให้นั่งองศานี้ องศานี้นะ อะไรเงี้ยครับ จะได้เข้าใจกันเนาะ แล้วดูเข็มทิศในมือถือได้ เป็นแอปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อ สิ่งที่ช้าแต่มั่นคงจะเป็นเรื่องของการเงิน เพราะราศีมิถุนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราศีแห่งผลประโยชน์ เป็นราศีแห่ง เอ่อ ไม่ใช่ละ ขออภัย อ่า เป็นราศีสาชะนะครับ เมื่อกี้พูดผิดไปหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยนะครับ สิบกว่านาที โอ้ต้องลบใหม่เลย โอเค อ่า สหชะนะครับ ขออภัย สหชะนะครับ กระดุมพระเนี่ยพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว อี พี ที่หนึ่งไอ้นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วจะมี อี พี ที่สามเป็น อี พี สุดท้าย Final เนาะดังนั้นเนี่ยสี่ สามสิบสองพอดี ศาสตร์ช้านะครับจะหมายถึงสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงแปลว่าคนราศีมิถุนมักจะคบคนที่เป็นคนชื่อมีคนขนาดมีชื่อเสียงนะครับเป็นคนมีอำนาจดังนั้นเนี่ยเพื่อนคุณเนี่ยช่วยคุณได้ดีมากเลยเพราะคุณเป็นราศีที่หมายถึงการปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับคนที่มีฐานะมีชื่อเสียงมี รสนิยมดีอะไรประมาณนี้รสนิยมดีอะไรประมาณนี้ครับถือว่าเป็นดีนะแต่เขาก็มีอีโก้ดังนั้นคุณก็ต้องตามเขาให้ดีหน่อยเพราะว่าคนมิถุนเนี่ยเป็นคนที่ลังเลอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าเขาพูดอะไรมาก็คือยอมรับได้เป็นราศีผู้นำอันนี้เป็นราศีผู้ตามไม่ใช่ราศีผู้นำนะราศีเราเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วย อของเราอ่ะก็หมายถึงธาตุลมด้วยเนาะก็ปฏิสัมพันธ์เก่งนะครับโอเคใครจะมายืนหนึ่งทันเขาไม่ได้คนราศีสิงห์จะต้องยืนที่หนึ่งเสมอเขามีเขามีวาสนาลงมาแบบนั้นเรามีวาสนาที่ต้องไปเรื่อยดังนั้นเนี่ยความก้าวหน้าของเราจะไม่เท่ากับเขานะครับเราต้องเข้าใจว่าราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟที่เป็นการตรีโกณของ ตรีโกณหลังนะครับตรีโกณหลังนะไปถึงราศีเมษคือดวงเมืองดวงโลกนั้นเนี่ยเขาจะได้อิทธิพลที่ดีกว่าเราเราจะได้เรือนลาภะก็ตามนะครับแต่มันไม่ใช่ธาตุเดียวกันกับเราเข้าใจหรือยังนะครับเพราะว่าธาตุเดียวกันจะทำให้เกิดความเข้มแข็งครับอืมก็จะเป็นราศีธนูอีกราศีหนึ่งเนาะโอเค ตัวตนเราจะพูดใน อี พี ที่สามนะครับของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนลังเลง่ายนะครับก็ค่อยว่ากันโอเค สาชาเพื่อนก็จะนำพาไปสู่การมีชื่อเสียงแล้วทำให้เราอะอย่างเช่น พวกดาราครับที่เขาดังอย่างเช่นตอนนี้ที่เห็นมากที่สุดคือเบลล่าเบลล่าเนี่ยก็ตั้งแต่บุพเพสันนิวาสใช่ไหมครับก็คือดังเปรี้ยงมาเลยจากนั้นก็คือโฆษณาเยอะมากที่สุดเพราะว่าผมเนี่ยเปิด YouTube ดูทุกวันผมจะรู้เลยว่าเบลล่าเนี่ยเยอะที่สุดครับอ่าลองมาก็จะเป็นยาย่าอะไรแบบเนี้ยครับอืมก็ก็อาจจะมีหลายคนอยู่ชมพู่อย่างเงี้ยครับก็ก็จะเป็นลองๆลงมาเนาะอะไรประมาณนี้แต่เห็นมากที่สุดก็คือไม่หนีไม่พ้นก็คือนั่นแหละอ่าแล้วก็ใบเฟิร์นใช่ไหมครับก็เยอะเหมือนกันอ่าประมาณนี้แต่เอาเป็นว่าเบลล่าเยอะที่สุดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าคือแล้วเบลล่าแล้วทำไมเหรอเบลล่าก็คือไปจับโฆษณาไงคือดังไงดังจากบุพเพสันนิวาสแล้วมาจับอ่าขนาดมามาจับผลิตภัณฑ์ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาก็จ้างงานเนี่ยคุณก็เหมือนกันถ้าคุณคบเพื่อนเด่นดังเนี่ยคุณก็ได้อานิสงส์ด้วยเข้าใจไหมครับแบรนด์ของคุณก็จะดังเหมือนกันเพราะราศีมิถุนเป็นราศีการค้าหมายถึงผลประโยชน์ส่วนใหญ่จะเป็นการค้าการขายเก่งที่สุดคือการพูดการเจรจาหมายถึงไม่จำเป็นต้องเป็นการค้าอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าราศีเนี่ยมันมักจะเป็นการค้านะครับไม่เหมือนราศีกันนะราศีอันนี้คือพระผู้พิพากษาอะไรประมาณนี้ครับหรือเลขาประมาณนี้แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือไกด์คือการท่องเที่ยวคือการค้าขายมีขึ้นมีลงเนี่ยนะครับอืม การเงินก็เป็นดาวจันทร์คือขึ้นขึ้นลงลงมีเว้ามีแหว่งถูกไหมครับก็คือขึ้นและแรมถูกไหมครับก็สลับกันไปเรื่อยๆนี่แหละอืมทีนี้จบเล็งมาที่สุภะสุภะเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่นะครับ สุภะหมายถึงความเจริญหมายถึงความดีงามความสุขสบายดังนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเราคบเพื่อนดีเราจะได้สุขสบายกับเขาเราจะได้เกาะเขาไปได้ด้วยโอเคปะอืมก็หมายความว่าคือคือบางคนอาจจะว่าฉันไม่อยากเกาะใครเพราะว่าฉันก็ทำเองของฉันได้เข้าใจครับแต่หมายความว่าคุณคบคนมีชื่อเสียงเขาจะพาเราไปเจริญสุภาพหมายถึงตำแหน่งก็คือชื่อเสียงได้เหมือนกันนะครับก็แปลว่าเราก็จะได้ชื่อเสียงตามเขาไปด้วยอะไรประมาณนี้อย่าลืมนะครับคนใกล้ตัวเป็นสิ่งแวดล้อมของเราศาสตร์ช้าก็สิ่งแวดล้อมของเราทำให้เราเกิดความสำเร็จได้ง่ายดังนั้นเนี่ยจงคบเพื่อนที่เด่นที่ดังและมี ความสามารถมากๆนะครับมีอำนาจเขามีอำนาจในตัวแต่อย่าลืมนะครับพวกราชการก็ได้นะครับคุณก็จะถูกกับพวกราชการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกลับไปดูในพื้นดวงเพราะสังเกตดูไหมไม่มี ดวงดาวสถิตอืม วิชานี้เป็นวิชาตาทิพย์นะครับหมายความว่าไม่มีดาวแต่ฉันอธิบายได้เองครับเข้าใจไหมอืม โอเคดังนั้นเนี่ยความเจริญของคุณจะมาจากเพื่อนคบเพื่อนดีก็ได้เจริญถ้าคบเพื่อนไม่ดีความเจริญไม่มีนะครับโอเคปะประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ guideline ให้เท่านั้นนะเพราะว่าเรายังไม่ดูพื้นดวงของใครแต่มันนะแต่หมายความว่าบางคนก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับอย่าซีเรียสแต่ว่ามีคนพิจิกเนี่ยเนาะดูมากที่สุดในช่องนี้แล้วก็ บอกว่าจริงกันเยอะแยะมากมายเลยครับอืมก็ถือว่าโอเคต่อไปเป็นวิชาที่ดีมากเลยเพราะมันเป็นกรอบเฉยๆอ่ะไม่มีมีดวงดาวเนาะแต่ดวงดาวเป็นตัวสำคัญกว่านะครับแต่เราก็ต้องรู้พื้นๆก่อนนะ เนี่ยสิ่งที่ช้าเนี่ยแต่มั่นคงเนี่ยดวงดาวมันบอก บอกได้ไหมบอกได้ดาวเสาร์ไงอืมช้าแต่มั่นคงถูกปะแต่ถ้าเป็นราศีอ่ะก็ต้องเป็นราศีที่ผมพูดทั้งหมดโอเคนะอืม อ่าอาจารย์บอกว่า พวกนี้จะดูคร่าวๆว่าเราจะต้องวิ่งเต้นไหมในชีวิตนี้หรือวิ่งเต้นแล้วประสบความสำเร็จหรือวิ่งเต้นแล้วได้บ้างไม่ได้บ้างผมเนี่ยวิ่งเต้นแล้วได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะผมได้เกณฑ์นี้นะครับแล้วก็เป็นคนดื้อไม่ฟังใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นคนที่แบบเออผมก็เป็นอีกดื้อไม่ฟังใครเนี่ยแล้วก็ ทำอะไรจะต้อง เขาเรียกว่าต้องขอโอกาสอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้ครับอ่าก็ผมอีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะบอกได้หลายอย่างอะไรจะมีเร็วอย่างลูกจะมีเร็วหรือเปล่านี่ครับลูกจะมาเกิดเร็วไหมอะไรเงี้ยครับบางบางคนเนี่ยแต่งปุ๊บมีลูกเลยมันมีลูกเร็วแต่บางคนโอ้ย แต่งไปเถอะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะมีอะไรเงี้ยจนจนจะแก่อยู่แล้วถึงจะมีอะไรเงี้ยครับสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยถึงมีอะไรประมาณเนี้ยก็คือพวกนี้มันมันบอกได้เลยครับว่าช้าหรือเร็วเนาะประมาณนี้เพราะดาวดวงเดียวเองดาวเสาร์อย่าบอกว่าช้าหรือเร็วแต่ดาวดวงอื่นไม่ได้บอกว่าช้าหรือเร็วเนาะถูกไหมครับแม้กระทั่งดาวราหูก็ไม่ได้บอกว่ามันช้านะครับแต่มันหมายถึงดาวคนแก่อืมก็หมายถึงลักษณะจะเป็นคนแก่อะไรประมาณนี้เขาว่าช้าก็อาจจะมีบ้างแต่มันไม่เน้นครับอืมเพราะดาวราหูเป็นดาวเคลื่อนที่ดังนั้นหมายหมายว่าธาตุลมครับบางทีมันก็เคลื่อนตัวได้ไวเหมือนกันอ่ะมันก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนกับอ่าเดี๋ยวเป็นเสาเดี๋ยวเป็น ธาตุลมอะไรประมาณนี้อืมเพราะดาวเสาร์เคยปกครองในราศีกุมนะนะครับอ่ามันมันเป็นศาสตร์โบราณที่หมายถึงว่าเกิดสถิติมาโบราณแต่สมัยนี้ใช้ดาวราหูเพราะนิสัยจะเหมือนราหูมากกว่านะครับแต่ก็ใช้ดาวเสาร์ได้ทั้งสองเหมือนกันเนาะที่ดาวเสาร์เข้าไปในเรือนสุภะเนี่ยนะครับดาวเสาร์เข้าเรือนสุภะเนี่ยหมายถึงยากลำบากที่จะประสบความสำเร็จในสองปีครึ่งนี้นะครับหมายถึงคุณต้องขยันมากกว่าเดิมแต่ได้ผลเท่าเดิมจำไหมครับได้ขยันให้มากกว่าเดิมแต่คุณจะได้ผลเท่าเดิมจำไว้เลยนะครับเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ก็ได้เท่าเดิมนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจว่า ได้ก็ดีกว่าไม่ได้เพราะดาวเสาร์มันหมายถึงดาวที่หมายถึงความยากลำบากความที่ต้อง วิริยะอุตสาหะถูกปะครับอ่าประมาณนี้ถ้าเราเข้าใจเราจะเข้าใจมันแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะเมื่อไหร่มันจะชนะเมื่อไหร่มันจะได้สักทีมันจะอย่างนี้อย่างนี้อ่าประมาณนี้เมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องพยายามวางแผนการวางแผนจะลดแรงเราได้มากครับเหมือนกับการก่อสร้างนั่นแหละถ้าคุณอยู่ดีก่อสร้างขึ้นไปเลยแล้วคุณไม่ได้วางแผนเนี่ยไม่ได้มีแบบโพย จบนะครับคือพูดง่ายๆว่าบ้านอาจจะพังลงมาได้เลยนะประมาณนี้โอเคทีนี้ ราศีกุม ไปแล้วต่อไปราศี อรินะครับสิ่งที่ช้าแต่มั่นคงอริเออนะครับคนมิถุนได้อริเป็นสิ่งที่ช้าแต่มั่นคงนะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าปัญหาเนี่ยมันมาช้าคือหมายถึงว่าอ่ามันจะไม่ค่อยมาหรอกแต่พอมาปุ๊บมันอยู่นานเลยครับแก้ยากทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นดาวพุธแก้ง่ายก็หมายความว่าคุณต้องมีสติมากๆและปัญหามักจะลึกลับพูดง่ายๆว่าศัตรูคุณจะลึกลับจะไม่เปิดเผยเพราะราศีพิจิกเป็นราศีที่ปิดบังทั้งหมดครับดังนั้นเนี่ย เพื่อนผมเนี่ยเกิดลัคนามิถุนแต่ว่ามีดาวจันทร์เนี่ยมาอยู่ในเรือนอริก็กระดุมพระอริอืมก็คือพวกนี้มีปัญหากับการใช้ตังค์โดยที่ อ่าไม่คาดฝันเจอวัตอยู่ด้วยไม่คาดฝันนะครับคือพูดง่ายๆอยู่ๆก็เสียตังค์เสียตังค์เรื่อยๆเลยประมาณนี้นะครับและตัวเองเองเนี่ยก็จะมีปัญหาบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องของอ่ามดลูกรังไข่ก็จริงเขาเหมือนคือเขาไม่ได้พูดนะครับแต่ผมเป็นคนรู้วิชานี้เยอะไงเราก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องของมดลูกรังไข่เลยทำให้ท้องไม่ได้เขาก็อยากได้ลูกของอ่าน้องของเขาเลยอืมอะไรประมาณนี้ครับก็เลยคือเราไปติดไปต่อได้ง่ายเลยเพราะเราเรียนวิชานี้บอกเลยว่าวิชานี้เนี่ยเป็นอะไรที่มองคนง่ายมากนะครับมองคนได้ละเอียดกว่าผู้อื่นแต่ไม่ได้แปลว่าจะมองได้ทะลุปุโปร่งทุกคนหรอกครับถ้าเรายิ่งรู้จักเราจะยิ่งรู้ลึกเลยครับอ่าโดยไม่ต้องพูดเลยนะเรารู้เลยนะครับจับจังหวะได้เลยอ่าจับไตได้เลยประมาณนี้นะครับโอเคต่อไป อริเนี่ยปัญหามาช้าแต่มั่นคงแปลว่าโอเคพอแก้ได้ก็คือจบนะครับก็ปัญหานั้นก็หายไปเลยนะทีนี้เล็งกับวินาศวินอริมันเล็งวินาศตลอดนะครับทุกสิบสองราศีเลยแต่ดันได้ช้าและมั่นคงแปลว่านี่ไงพอเวลามันจบแล้วมันจบยาวนานนะครับคือแปลว่ากว่าจะมีปัญหาแต่ปัญหานั้นจะจบยากเหมือนกันเห็นหรือยังคือมีปัญหาปุ๊บอยู่ยาวอยู่นานกว่าจะวินาศได้กว่าจะจบได้นะครับอ่ะก็ต้องใช้เวลาเนี่ยประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเราต้อง ใช้ราศีที่ดีๆเนี่ยมาเป็นตัวแก้ตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะนานเกินไปทำให้เราทุกข์มากถูกไหมครับเนี่ยอย่างมรณะมาเร็วหมายความว่าความเสียหายมาเร็วเกิดปัญหาแต่ปัญหานั้นกลับอยู่นานกว่าจะพังทลายหมายถึงว่ากว่าปัญหานั้นจะจบสิ้นได้กว่าปัญหานั้นจะถูกแก้ได้เนี่ยเข้าใจหรือยังอืมประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีก็แปลว่าเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาแต่ได้ผลเท่ากันก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้ผลเนาะคิดในแง่ดีเข้าไว้ครับเพราะวาสนาลงแบบนี้ยังไงก็แก้ไม่ได้ต้องไปดูดาวอีกทีหนึ่งนะครับในในพื้นดวงชะตาเนาะสู้ๆครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตาม